อุตสาหกรรมส่งออกรองเท้าและชิ้นส่วนรองเท้าไทยประสบปัญหาจากค่าแรงที่เพิ่มขึ้น ตอนนี้ภาครัฐและเอกชนกำลังปรับกลยุทธ์นะคะ เพื่อให้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยเป็น SME ปรับตัวได้ ส่วนจะพัฒนาไปในทิศทางใด และในภาคผลิตรองเท้าประเทศไหน มาเป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคอาเซียนของเรา ติดตามจากรายงานของคุณพันธิพาวาจรัสในเปิดประตูสู่อาเซียน
È un'altra cosa che dovete imparare. Gli occhi
ช่างเทคนิคและ ออกแบบรองเท้า
devono leggere la bocca, la mano,
ชาวอิตาเลียนบรรจงลากเส้นพลิ้วไหวใช้ส่วนของร่างกายคือเข่าเป็นฐานวางหุ่นรองเท้าช่วยให้จับถนัดและทำงานได้เป็นธรรมชาตินี่คือเทคนิคส่วนตัวที่นำมาสาธิตให้ผู้เข้าอบรมทำรองเท้าบูทชาวไทยได้ดูเป็นตัวอย่างและปฏิบัติตาม
gli occhi.
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมร่วมกับสมาคมรองเท้าไทยจัดอบรมเจาะเทคนิคทำรองเท้าบูทโดยช่างจาก Italy ประเทศต้นแบบทำรองเท้าเพื่อพัฒนาทักษะผู้ประกอบการกว่า 40 รายเป็นเวลา 2 สัปดาห์การทำรองเท้าบูทใช้เทคนิคขั้นสูงในการผลิตไทยเป็นเมืองร้อนไม่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้การเรียนเน้นปฏิบัติจริงให้ผู้อบรมมองปัญหาได้รอบด้านเพื่อแก้ไขปัญหาได้เองหากไม่มีครู
Impatto, mi sembrano dei ragazzi molto volenterosi e arriveranno facilmente ad imparare bene. Questa è la parte, è la partenza, è le fondamenta importanti. Io lascerò questi ragazzi, loro saranno in grado di costruire uno stivale.
อุตสาหกรรมรองเท้าใช้แรงงานเข้มข้นเพราะหนังมีความยืดหยุ่นไม่เหมือนกับผ้าจึงต้องใช้ฝีมือคน คนรุ่นใหม่ไม่นิยมทำรองเท้าส่วนคนรุ่นเก่าก็อายุมากขึ้นไทยจึงขาดแรงงานฝีมือกว่าจะฝึกให้เป็นผู้เชี่ยวชาญใช้เวลาอย่างน้อย 3-5 ปีนอกจากนี้ค่าแรงที่สูงขึ้นทำให้อุตสาหกรรมรองเท้าไทยซึ่ง90%เป็น SME สู้กับจีนหรือเวียดนามลำบากผู้ประกอบการส่วนหนึ่งย้ายฐานการผลิตไปพม่าและลาวซึ่งผลิตได้ถูกกว่า
เวียดนาม อินโดนีเซีย ในเอเชียนี่ก็ถือเป็นคู่แข่งหลัก ซึ่งมีความพร้อมในหลายด้านและมีปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ตามหลังเรามาก็จริงแต่ณปัจจุบันก็เกือบจะเข้ามาไล่เราทันแล้วนะครับ บวกกับว่าถ้าเทียบในเวียดนามเนี่ย ค่าแรงของเวียดนามถ้าเทียบในประชาคมทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่า มันเติบโตในอัตราที่ผู้ประกอบการเขารับได้ ไม่รุนแรงไม่ก้าวกระโดด ล่าสุดที่ผมได้รับทราบมาคือในอินโดนีเซียก็เริ่มมีการกระเถิบค่าแรงขึ้น ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับเขาในอนาคตเหมือนกัน
ในวันนี้สมาคมรองเท้าไทยให้ความสนใจกับการทำรองเท้าบูทที่มีตลาดหลักอย่างในอเมริกา ยุโรป และตลาดใหญ่ในเอเชียอย่างจีน ใช้กลยุทธ์พัฒนาฝีมือแรงงาน เน้นผลิตสินค้าคุณภาพ ตามอย่าง Italy ที่เคยประสบปัญหาเดียวกัน จึงลดขนาดตัวเองลง และเน้นขายแบรนด์และ Design ซึ่งไทยกำลังจะพัฒนาไปในทิศทางนี้
วันนี้ เรามีการอบรมในเรื่องของการเอาช่าง Italy เข้ามาสอน ก็คือเราต้องการจะซึมซับเอาเรื่องราวของเขาเนี่ยหรือเทคนิคในการอยู่รอดของเขาเนี่ยเข้ามาใช้ในบ้านเราเหมือนกัน ซึ่งผมมั่นใจว่าในอนาคต เราก็คงต้องก้าวไปเหมือนเขาก็คือว่าเรามีขนาดที่เล็กลง เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนหรือขนาดกลาง แล้วก็มีแบรนด์ของตัวเองแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่ม
นายกสมาคมรองเท้ากล่าวว่า เฉพาะในอาเซียน อุตสาหกรรมรองเท้าในด้านการผลิตเบอร์หนึ่งต้องยกให้เวียดนาม ส่วนอินโดนีเซียก็มีการพัฒนาฝีมือแรงงาน เรียกได้ว่านำหน้าประเทศเพื่อนบ้านไปแล้ว การวางตำแหน่งจุดยืนอุตสาหกรรมรองเท้าไทยอย่างมีทิศทาง ผลิตสินค้าคุณภาพ จับตลาดบน จึงเป็นการปรับตัวให้ผู้ประกอบการไทยอยู่รอด พันธิพาวจรัสสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน